อ่ะผมพูดชื่อคนนี้ต่อไปนี่ผมอยากให้คุณเนี่ยแสดงความรักว่าคุณชอบคนนี้ขนาดไหน
ค่ะ
กงยูฮะ
ชอบมาก โอ้ยดูดีมากเลยอ่ะ
<laughs> ไอ้นี้ถ้าบรรดารู้แล้วรู้แล้วชอบมาก
โอ้ ค่ะ
คนละเสียงเลยผมจะถามคุณงี้ถ้าเกิดพูดถึงพระเอกเกาหลีนะ
อืม
กงยูเนี่ยสำหรับคุณนะติดอันดับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แบบ
ค่ะ
top ไฟว์ไหม
โอ้ยถ้าก็ต้องติดอยู่นะ top ไฟว์แต่ดิฉันก็มีที่ปลื้มหลายคนเพราะแบบ
top ไฟว์ไหม เออมีมีใครที่แบบอยู่โซนโซนแบบกงยูบ้างที่คุณชอบอ่ะ
ก็แบบพักโบกอมอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ๋อ
เออ
อ่าอ่า เนี่ยเดี๋ยวล่าสุดนะฮะกงยูเนี่ยจะไปออกรายการของนี่คู่นี้เลยนะฮะดูไกลๆอาจจะไม่รู้คู่ไหนเดี๋ยวไปติดตามครับ
ค่ะ
เพราะรายการเขาฮอตอยู่เหมือนกันนี่สื่อบันเทิงเกาหลีนะครับได้พร้อมใจกันรายงานข่าวว่ากงยูพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆทั่วเอเชียเนี่ยนะครับจะไป hang out กับพิธีกรแห่งชาติอย่างยูแจซอกและดาวตลกหนุ่มอย่างโจเซโฮในรายการ You Quiz on the Block on the Block นะครับซึ่งกงยูเนี่ยก็จะอัดเทปเนี้ยในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็จะตอบคำถามหลายคำถามของพิธีกรคู่นี้ครับ
กงยูบอกค่ะว่าในเมื่อมารายการนี้แล้วนะคะ เขาก็จะตอบคำถามในทุกคำถามที่พิธีกรถามมา ซึ่งก็มีทั้งเรื่องราวชีวิตส่วนตัวค่ะ ในตอนนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง รวมถึงผลงานในวงการบันเทิงด้วย โดยหลังจากนี้ค่ะกงยูก็จะร่วมโปรโมทผลงานหนังเรื่องใหม่นะคะ อย่างซอบอก ซึ่งกงยูก็ได้มีโอกาสประชันบทบาทกับพัคโบกอม โดยหนังก็มีกำหนดเข้าฉายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่ดิฉันจะรอคอยมาก เพราะเป็นการแบบว่ามาเจอกันของคนโปรด อืม
นี่ว่างๆก็ไปนอนกับภรรยาผมหน่อยดิเพราะว่านางก็ดูทั้งวันดูแต่เกาหลีซีรีส์เกาหลี
ดิฉันโคกันตลอดว่าเรื่องนี้สิ เรื่องนี้สิ
วันๆนะไอ้ยองไอ้ยองผมก็
อันยอง อันยอง ไม่ใช่อายอง
ไอ้ยอง แล้วก็แบบอยู่ดีก็แบบโอ้ยอยากกินอาหารเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแต่มันสนุกจริงนะ คุณลองดูดิ อุ้ยรับรองติด
ไม่คือผมอ่ะผมต้องยอมรับว่าผมมาชอบแต่ผมชอบในในโซนของแบบลึกลับหน่อยแอคชั่นหน่อยแต่ไอโซนรักนี่ไม่ไหวจริง
ค่ะ อืม มันก็ต้องมีความกุ๊กกิ๊กอะไรบ้างอ่ะ
คือมันแบบมันมันผู้หญิงผู้หญิงไอโซนรักของเขาเนี่ย
คุณก็ลองดูเรื่องอื่นแล้วกันอ่ะอย่าไปดูแบบโรแมนติกมาก ก็ดูมันจะมีหลายอย่างให้ดูก็ดูหน่อยละกัน